สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ เฟิร์นชนิดนี้นะคะ ไม่มั่นใจว่าชื่อทางวิชาการมันเรียกว่าเฟิร์นอะไร แต่อ้อจะขอเรียกมันว่าเฟิร์นสีฟ้าละกันค่ะ มันเป็นเฟิร์นสีฟ้าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ อยู่ข้างๆกับลำธาร นี่ก็คือลำธารค่ะ เป็นลำธารเป็นคลองนะคะที่อยู่ ท้ายสวนของอ้อนะคะ ลงไปทางโน้นเดี๋ยวก็จะเจอสวนยางพารานะคะ สวนอ้อก็จะอยู่ทางฟากโน้น แล้วก็ถ้าเราเดินลัดเลาะตามคลองเนี่ยค่ะ เราจะเห็นต้น ลักษณะเป็นเฟิร์นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะได้นำเฟิร์นสีฟ้าตัวนี้ไปขยายไว้ในกระถาง เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้ไปปลูกประดับ เดี๋ยวอ้อเดินมาดูทางนี้นะคะเพื่อน แป๊บนะ ลัดเลาะมาทางนี้ อันนี้เป็นต้นเตยป่านะคะเพื่อน เป็นต้นเตยป่าสูงชะลูดตูดหมึก เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม จะเป็นเตย จะเป็นอ่า สีฟ้าเลยค่ะ สวยๆ เดี๋ยวจะเอาปลูกประดับไว้ ถ้าปลูกแบบอ่างปลาก็น่าจะสวยค่ะเพื่อน เดี๋ยวอ้อจะได้ทำการนู่นนู่นนู่นในนู้นก็มี นะคะ จะได้ทำการเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เอาจากตรงนี้ไปขยายที่บ้านน่าจะเสียบกิ่งแล้วขึ้นเลย ใครที่สนใจอยากจะได้พันธุ์ พันธุ์เฟิร์นสีฟ้านี้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเฟิร์นใบสีฟ้าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ